ฮัลโหล ฮัลโหลทุกคน วันนี้เดี๋ยวโบจะมา แต่งหน้าทำผมเนาะ ตอนนี้ว้าย10 โมงแล้ว วันนี้เราจะมา vlog กัน เพราะว่าไม่ได้ vlog นานแล้ว ก็จะมาอัปเดต skincare นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ผมเนาะ ดูสิผมยาวแล้ว จะมาหนีบผมกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวโบมีนัดนะคะ คุยงานนิดหน่อย แล้วก็จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ หลังจากที่ไม่ได้ไปเซ็นทรัลเวิลด์มานานแล้ว ก็เลยเดี๋ยวนัดน้องตาลนะคะ จะไปกับเพื่อนด้วย ไปเดินเล่นนิดหน่อย ดูของ คือความยาวเท่านี้เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก เพราะว่ามันจะเป็ดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่โบทาเป็นประจำนะคะ มันจะแดงๆหน่อย แล้วก็คิ้วจริงๆก็ไม่ต้องเขียนก็ได้แหละ แต่ว่าเพื่อความแน่น เวลาเขียนคิ้วโบจะชอบเขียนให้มันแน่นตรงข้างใต้นะคะ ข้างใต้ท้องอย่างเงี้ย ด้านล่างพอ อันบนก็ไม่ต้องให้มันแน่นมาก ช่วงนี้ผมสีดำคิ้วก็จะแบบเข้มๆ สีเข้มๆนิดนึง จะได้ balance กัน จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดัดขนตาปัดขนตา ก็พอแหละ ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Maybelline แค่มีขนตาก็จะทำให้หน้าดูดีขึ้นได้เยอะเลยนะคะ แล้วโบก็ชอบปัดขนตาล่างด้วย ปัดให้มันดูมีขนตาฟูๆข้างล่างทำหนึ่งนะมองไม่เห็น จะบอกว่าอยากกินชานมไข่มุก ชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย ปัดแก้มนิดนึงแล้วกันอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ปัดแก้มให้มันดูแบบว่ามีสีสันนิดนึง ใช้เป็น palette ของ Sephora นะ Multi Usage จะใช้เป็นอันแรกเลย ปัดให้มันดูเบาๆ ให้มัน glow นะคะ ไม่ได้แต่งหน้านานมาก แทบลืมไปแล้วว่าแต่งยังไง หนีบผมอีกนิดนึง ผมยังไม่ค่อยตรง ก็อย่างนี้ ผมดำมากค่ะ ไม่ชินกับผมโบสีดำ หรือว่าเริ่มชินแล้ว หรือว่าทำสีอะไรดีก็แนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่จิวเวลรี่สีเงิน สลับกระเป๋าใช้ แล้วกระเป๋ามันแบบเป็นโลหะเงิน ก็เลยต้องสลับจิวเวลรี่เป็นสีเงิน ซึ่งแทบไม่ได้ใช้เลยอะปกติโบจะใช้แบบ คือโบจะใส่แต่จิวเวลรี่สีทอง เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ใส่สีทองแล้วขึ้นกว่า โควิดทำให้แบบ เลิกซื้อลิปสติกไปเลยอะใช้แต่แบบเดิมๆ สีเดิมๆ basic ดัน กำลัง
มันไม่
ตัดต้นไม้กันอยู่เลย
ค่ะ มันล้ม มันจะล้ม
ฝนตกแรง
ค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ตัดออกเดี๋ยวมันจะล้ม
อืมค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คงานที่คอนโดกันก่อน ร่มรื่นไหมคอนโดนี้ น่ารักดีนะคะ เป็นไซส์กำลังดีอยู่ริมน้ำด้วย คอนโดนี้ก็คือจะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ สุดตรงนู้นที่ติดกับแม่น้ำนะ เอาไว้ดูหนัง
โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์
เป็นนักอ่านที่ไม่เคยได้อ่านเลย
อ่านเยอะ คือ request ตู้มาเยอะๆ ก็คือขอเป็นตู้ใส่หนังสือมาเลย ทานข้าวกับน้องปลา แต่ชีสแบบแน่นมากเลยอ่ะ มันไม่ไหวแล้วค่ะ ตัดเลี่ยน ตัดเลี่ยน เราดูดิแต่ละอย่างนะ โอ้โห แน่นอ่ะ
ชื่อก็บอกว่าอิตาเลียนเนาะ
เออ มันก็ต้องเลี่ยนอ่ะ อุ๊ยวันนี้มาค้างบ้านเพื่อนนะคะ ดินเนอร์เป็น appetizer ของเรา เชฟก็คือ
กินแบบเบาๆก่อน
เชฟนุ่น เชฟสาวสวยนะคะ Girls Night อู้เป็น leftover salad นะคะ ที่ทุกอย่างที่อยู่ในตู้เย็น <laughs> Olive sourdough เดี๋ยว main course มีอะไรคะ
Pan fried แซลมอนแล้วก็จะมี baby carrot กับ sprouts นะคะ ที่เรา oven bake มี
เอ้ยโอเคค่ะ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าจะน่าทานขนาดไหน นี่คือคิดถึงกันมากไม่เจอกันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วเราเจอกัน
Who's it?
มีชื่อไหมคะสลัดเนี้ย
Refrigerator ค่ะ ของที่อยู่ในตู้เย็น
Kills me for my thousand crimes. I'm left in shame alone. But you tell me the truth. I'm so happy with
Brussels sprouts ค่ะ
Now I want to do good.
เอ้ยฝีมือตัวเอง เชฟรีวิว
ดีมาก
signature dish
Simple but very good.
Oh, simple but good.
Surely your love and your goodness will forever be. 'Cause no, I don't want to go back. Or how naive I was. I'm running to where my hope is, where I know I'm free.